วิธีทำความสะอาดเซ็นเซอร์นับเครื่อง เอ็น ที สี่พันสี่ร้อย นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ไขควงปากแบน ไขควงปากแฉกนะครับ แปรงปัดทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนแรกใช้ไขควงปากแบนนะครับ หมุนน็อตทั้งสี่ตัวนี้ออกมาทั้งหมดนะครับ พอหมุนเสร็จแล้วนะครับ ให้นำแผ่นจานออกมานะครับ แล้วใช้ไขควงปากแฉก หมุน เอาเซ็นเซอร์ออกมานะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่นะครับ พอหมุนเสร็จแล้ว ก็ พลิกเซ็นเซอร์ขึ้นมาครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้บางครั้งจะมีฝุ่นนะครับ ให้ใช้แปรงปัดทำความสะอาดได้เลยนะครับ กับกระจกเซ็นเซอร์นับตัวนี้ ถ้ามีคราบสกปรกใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดให้ใสนะครับ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ย้อนขั้นตอนวิธีกลับเข้าไปนะครับ